สวัสดีค่ะพี่น้องมือนี้อุ๋งอิงมือถือพาเลาะนะคะพามาเลาะเฮ็ดเวียก
หัวบักใหญ่บัดนี้
ลกมันเผา
นะ มังพามาเฮ็ดเวียกมังมาหลกผ้ามาหลกมันเผานี่กกมันเผาได้สิเบิ่งต้นมันเผาซะก่อนนี่เป็นนี่ต้นน้อยๆเตี้ยๆนี่ต้นมันเผา มันเผาหรือว่ามันแก้ว มันเผาบ่ระเบือเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอุ๋งอิงสิพาไปเบิ่งวิธีการว่าเบิ่งสวน
สดจากไร่ใหม่จากทะเล
พุ่นนะพูนเดี๋ยวอิงจะพาไปเบิ่งวิธีการลก การหลกหรือการถอนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งให้มืออาชีพให้มืออาชีพผู้ผู้ผู้มืออาชีพให้เพิ่นโซ่แสดงให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อว่าขั้นตอนและวิธีการเนี่ยมันสิเป็นแบบใดเนาะไปดูกันเลยค่ะ
เฮ็ดหญ้าต่อ จะเฮ็ดเอฟเฟกต์กัน
ดินไส้เด้งามมาวู้นี่หัวบักใหญ่เลย
เขาเฮ็ดเอฟเฟกต์
เฮ็ดเอฟเฟกต์พร้อม
คนยาสูบ
เปิดออกเปิดออก นานเห็นนะโอ้หัวงามคุณลุนกิลิน
น่านนี่เป็นจังหวัดหนึ่งทั้งทางภาคเหนือ
นานนะโอ้ยลกง่ายอยู่พี่น้อง
มันลงหนักนี่คันนี้หัว
เอา เบิ่ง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 อุ้ยอันนี้คือหัวใหญ่แต่ว่ามันมันมัน โอ้เอามาเบิ่งไกลๆแน่แอดมิน ตึ๊บนาน เบิ่งตอนขุดนี่นะตอนขุดนี่ปึ๊บ
บักอ้ายคือบ่บ่หมุนเนาะมันนี่เนาะหมุนป่ามันพองกัน
อึ๊บ ว้ายข้าวเดียวได้บักหลายแล้ว
หาหมูว่าพ่อมันสิมาก็อยู่แต่เบิ้ง
มันจะว่าดำหมา
เอออยู่แต่เบิ้ง
ซุ่มเบิ่งทางใต้นี่แท้
แต่ว่าก็ฆ่าลูกอยู่
เออ
อ่ะเฮียดูดิดูอู้ ดูดูหัวนี่อู้
อืม
ป๊าด ดูหัวใหญ่ๆว่ะ ตดแตกซะละ
ดึงนี่แม่ดึงหัวแม่ดึงนี่แม่
มันสิขาด
เขียนตัวนี้
กดหัวมันแม้จะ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 ดึงส่วนมัน
นั่นเอา โอ้ย
ได้แล้ว
เห็นหัวมัน
เย้
มันจะบ่ขาดเข้าดึงเข้า
โอ้โหงามเลย
ได้หลายละ
แต่มาหอบ
ถอนวิธีได้ชนชน
กินน้ำได้ไหม กินน้ำ
ชนมันก็ถอนวิธีอุ้งยิงมา
โอเคครับ ไปแล้วองหญิงข้ามาบุกมาบุก
ถอนวิธี ขันพ่อหัวมันเลย
พามาบุก
นี่ไง
อ่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อกกกกมันเผานี่นี่เป็นแบบนี้กกมันเผาอันนั้นอันนั้นมันกกมันเผานั่นนี่แผนก
มาอยู่นำนี่มันคือ
แผนก entertain เอาเฮ็ดมันคือเนี่ย เอาเฮ็ดเฮ็ดจังไดเฮ็ดเฮ็ดแบบนั้นเลยนะ
อืมกองไว้ก่อนเขาดิมาทำก้น
เออ
นี่จะมีไฟผลิตไฟมัด
เออไฟผลิตไฟมัดเนาะ
ตัวนี้ไม่ได้เพื่อเอาขึ้นจากดิน
อืม อันนี้เฮาเฮาบ่ต้องอยู่เลิกปานใดแม่นบ่
เขาก็จะขัดต่ออีกมูได้เป็นหูเป็นแม่งเขาก็เบา
อืม เอามือขวดเอาเลยนะ
เออก็เดี๋ยวสิตอนหลังเออเดี๋ยวจังไดกัน อืม
<laughs> โอ้คือหัวขาวดีแท้ นี่
ลุงสายเดียวลกมันเผา
ว่าจะอาบน้ำมื้อเช้า
เพิ่น
นี่สิไปอาบ
ทีมงานทีมงาน เพิ่นเฮ็ดเป็นคู่ไปจังซี่ได้พี่น้องเป็นคู่ยาวไปจังซี่ยาวอุดรูดไปเลยเป็นคู่ยาวไปพุ่น จักให้นี่พี่เก๋
สองไรโอ้จักเลย
ดีบ่ถุงมือมาให้ดีบ่
อยู่ไส
นี่เจ๊
อยู่ไส
เป็นหยังคือต้องเป็นหยังคือต้องรูดใบออก
นี่ดีบ่
นักยาก
มันมักยาก
โอ้มันมัดยาก
มัน
เอา
คือมัน
คือบ่เอาใส่ทั้งใบโลด
การเป็นได
เอาใส่ทั้งใบตัวมันจังได้น้ำหนักหลาย
น้ำดิ อันนี้เขาก็ได้พักกันผมไป
เออได้พักแก่นคมพร้อมอ่ะ
หัวได้หนู
ลกไว้ไว้เนี่ยเปียงแป้งลกซาเด้ชุน
เดี๋ยว
ว้ายนี่เอาเอาไม่กันนะภาพกีฬามันมัน
ดีลง TikTok เลย เอา TikTok เดียว TikTok กัน
หัวขาวดีดิ
เอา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 
ลงอย่างวะ
เดี๋ยว เมื่อเมื่อลกเสร็จแล้วหรือว่าถอนเสร็จแล้วก็สิเอาอัน
ไทยเบิ่งอันไทยเบิ่งสนองดาราเนี่ยนั่น
เรา
ลกกันนะ
กะทิกะทิหูดใบออกแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเขาก็จะจะรูดใบออกแบบนี้นะคะ รูดใบออกเพราะว่า มันหนักกันละ
อ๋อคนเพิ่งก็มักใบครับมันนึงกินใบ
เดา
เฮ็ดเวียกมันคือคือว่านั่นแน่เจ้านาย
อันนี้บ่ได้นี่เบิ่งอันนี้มันแตก
แต่
มันแตก
อันนั้นบ่เอาบ่ ใส่เบิ่งอันนั้นบ่เอาเก็บทิมเลยอันวะ
แม่น
เอาเฮียถอนดู
กัน
เอาบาทนี่
น้ำมันว่าน้ำเกินไป
มันประมาณเลยนะมันง่ายดีนะ ประมาณ
เป็นทำเลยเป็นทำไมเน่า
เออเอาตีนทำเบิ่งกันน่ะเฮ็ดไหนคือว่า
ทำบ่ได้
ทำแล้วบ่ละทิมโพดนี่ ตำลง
อันนี้ใส่ยังสั่นใส่อยู่ดิ
เลียดขาแตกออกพูแล้วเอาบาดนี้แผนกนี่เป็นแผนกมัดบาดนี้ อันนี้เฮา
น้อย
เฮาลกเสร็จแล้วบัดนี้มันนี่เป็นจังซี่ได้พี่น้องนี่หูดใบออกเฮ็ดเป็นเงื้อ เฮ็ดเป็นจูเป็นจูจังซี่นี่เฮ็ดเป็นจูเป็นจูไว้จังซี่
เจ็บอยู่
จูใหญ่จูน้อยก็ว่าไปอันทิมแล้วก็มีได้นี่
น่า
บ่สวยก็บ่เอาพุ่นน่ะ อันนี้คู่นี้คือลกแล้วล่ะแม่นบ่ปู อืม อันนี้ลกแล้วไปพูนนี่แผนกมัดนี่ โอ้ยไอ้ตายนี่ข่อยว่าเจ้านี่
ไปเที่ยวผิด
เจ้านี่เลือกแผนกที่มันสบายเนาะเจ้านี่เนาะ
ผมเอา
โอ้ยมาจากหยังนี่ ไปเที่ยวไปเที่ยวมา
มัดยากจังหยังนี่ติอืมพุ่นละพี่น้อง
นั่งกัน
ยาวไปพุ่นเลย
ไม่ต้องลงมาพูดนี่นะ
เอ๊ะปู ไอใบมันนี่มันลักษณะคือใบอีหยังเฮาลองเปรียบเทียบเบิ่ง
เป็นผู้แหลมๆนะ
ใบมันมันมันเผานี่นะคือคือยังใบหยังใบเฉียวบ่
มานะ
แต่ม้วนหนามันบาง
คล้ายๆใบเฉียวเนาะ
มันบางบางบาง
คล้ายๆใบเฉียวแต่ว่าบาง
ถ้าบ่งาม
อืม พุ่นละ อืม เฮ็ดเวียกข้าวเดียวก็เขาแล้ว
มากวน
ตึ๊บตึ๊บ เอ้า
โอ้
โอ้หัวนี่แม่มีหัวบักไง จวดเลยจวดจวด
กินได้ไหม โอ้เสี้ยนกิน
อืมเสี้ยนดินกินแตกเลย
เสี้ยนดินกิน เออ เออ
มาเฮ็ดเวียงได้เอิ้นแต่กันของห่มเถอะดูดิ
เอ๊ะเก่ง
รอไปลงอยู่โฮมเขาว่า
เอ้ย คักขนาด เบิ่ง มื้อนี้นายแบบก็มาถอนนายแบบเด่นเบิ่งหุ่นดีคือหยังนี้เด่น เบิ่งนายแบบถ้าถอนก็ถอนช้าๆสโลดอกเออ
แบบเราคุยพระ อืมเอานี่นี่หัวไงเด้อมึง
นั่นนั่นนั่น เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งหัวนี่หัวใหญ่ตึ้นอีหลีว่ะ เอาสำนีเลยพี่น้อง เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะไป
ลบ
ขุดมันก่อน
เออ
นี่เฮียเจ้าคือได้หัวใหญ่แท้
หันหัวอย่างนี้เนาะ
เพิ่น
หัวหัวหน่อยนะ
ต้นอยู่เดียวๆหัวไง
เอามือขวดจังซั่นเลยเด้พี่น้อง ขวดไปเลย
คนเห็นคนดินคนหญ้าไปนี่แหละ
นั่นเห็นบ่ อันนี้มันเป็นขี้ดินทรายเด้พี่น้องเป็นขี้ดินทราย
ใช่นี่หัวงาม
ดินทรายมันจังหัวงามเพิ่นว่ะ
ขาว
หัวขาวคุลุนอยู่
ใส่ฝุ่นขี้ต่างเนี่ย
คุณลุนปุ๊บ
คุลุนปุ๊บ เอาซ้ำนี้เลยเด้อพี่น้องจ้าอุ้งอิงเอามาให้เบิ่ง
เอามามาไปห่มมัน
เอามาให้ดูนะคะเดี๋ยวอุ้งอิงจะไปถอนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เสือผู้เดียวเสือ เสือกันเงี้ย ใจเลยยี่ดิน
เอา
ฟันหัวปวดหู
เอา เพิ่มความเร็วจักหน่อยเว้ย เฮ็ดเวียกให้มันไวๆเพิ่มความเร็วควรแห้งๆฮึบฮึบฮึบ โอ้หน่วยใหญ่แท้
อันนี้ก็ประมาณยี่สิบบาทนะไม่ชุดนั่น
ไปเบิดได้นี่
นี่ละยี่สิบบาทไม่เจ๊
เออ
อันละยี่สิบบาทไม่ชุด